สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับเนยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนยจะมาป้ายยาสกินแคร์ที่ช่วงนี้เนยชอบใช้ให้ดูกันนะคะพร้อมรีวิว beauty device ที่ตอนนี้เขากำลังแบบ mass มากๆให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมกันได้เลย เข้าเรื่องเลยนะคะทุกคนก็คือหลักๆอะเนยอยากจะพูดถึงเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือ Medicube Age-R Booster Pro เนาะอันเนี้ยจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ไซส์มินิซึ่งเครื่องอันเนี้ยเขาจะมีทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ ก็จะเป็น Air Shot Booster แล้วก็ เอ็ม ซี แล้วก็ Derma Shot นะคะ แต่ละโหมดเนี่ยก็จะทำหน้าที่ต่างกันนะคะทุกคนซึ่งอันเนี้ยเนยได้มาเป็นแบบ Limited ที่เขาเป็นแบบ co กับน้องคุโรมินะคะทุกคนซึ่งในกล่องเนี่ยเขาก็จะเป็นกล่องใหญ่มาอีกทีนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้แบบนี้เลย ก็จะเป็นแบบผ้าคาดผม ผ้าเช็ดหัว แล้วก็หัวน้องคุโรมิที่เอาไว้แบบปิดแบบนี้นะคะทุกคนซึ่งมันแบบโคตรจะน่ารัก ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเนยได้มาจาก Olive Young เมื่อตอนแบบปลายเดือนพฤษภาเนาะประมาณแบบ สามแสนสามหมื่น วอนนะคะ ราคาดีมากๆตอนเนี้ยในไทยเขาก็มีแบบ Official ขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งอันเนี้ย no spon นะอันเนี้ยเนยอยากแบบเออมาบอกทุกคนว่าแบบมันใช้ยังไงนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเนยยังไม่เห็นคนแบบรีวิว how to เลยก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้เนยก็ไปเก็บผมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ โดยใช้ที่คาดของเขานั่นเองนะคะ ทุกคนคือแบบน่ารักมากๆนะคะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเก็บลายผมเข้าไปให้หมดนะคะ เพราะเครื่องเนี้ยเขาเป็นแบบกระแสไฟเนาะ มันก็จะแบบจี๊ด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 ตรงพวกที่มีแบบเออลายขนนิดนึงนะคะ ทุกคนอ่ะโหมดแรกเนี่ยเราก็จะมาเริ่มกันที่โหมด booster นะคะ อันเนี้ยเขาจะช่วยแบบผลักเซรั่มผลักครีมอะไรพวกเนี้ยเข้าไปในชั้นผิวของเราได้ดีมากกว่าการแบบใช้มือเกลี่ยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำยังไงสำหรับ Booster Mode นะคะ เขาจะแนะนำให้ใช้คู่กับเนื้อเซรั่มนะคะ เนยก็จะเลือกใช้เป็น สอง ตัวนี้เลย นั่นก็คือ L'Oreal Revitalift Hyaluronic Acid นะคะ ตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบ Hyaluronic Acid ที่มันแบบโมเลกุลเล็กนะคะ ทุกคนสามารถแบบเติมความชุ่มชื้นได้ดีมากๆทำให้แบบผิวหน้าของเราเนี่ยมัน glow นะคะ แล้วก็ถ้าผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ ทุกคนริ้วรอยเนี่ยมันก็จะแบบเกิดได้แบบยากขึ้นด้วย แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็คืออันนี้เลย Milantan ที เอ็กซ์ นะคะ ทุกคนของ Meso Aesthetic เนาะอันเนี้ยจะช่วยแบบลดเลือนจุดด่างดำนะคะ ใครที่มีผิวค่อนข้าง sensitive แล้วก็ชอบออกแดดอยู่บ่อยๆนะเนยก็แนะนำอันนี้เลยก็คือปัญหาพวกฝ้ากระอะไรแบบเนี้ยที่มันแบบค่อยๆมีแบบเหมือนเนยอันเนี้ยก็คือแบบแนะนำให้แบบเริ่มใช้นะคะ เพราะว่ามันแบบเออค่อนข้างช่วยได้ดีมากๆนะคะเนยก็แบบจะใช้เป็น สอง ตัวนี้เลยซึ่งโหมด Booster นะคะทุกคนเนยก็จะเลือกใช้อยู่ที่ระดับ สอง แบบนี้นะคะ มันจะแบบไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บหรือจี๊ดอะไรมากนะคะ ทุกคนเนยก็จะใช้ตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็หมุนๆแบบนี้ได้เลยโหมด Booster เนี่ยก็จะแค่แบบหมุนๆวนๆแบบนี้ไปนะคะ ไม่ได้แบบต้องทำอะไรเยอะ แล้วก็แต่ละโหมดเนี่ยเขาจะให้ใช้ประมาณ ห้า นาทีนะคะทุกคน ซึ่งเนี่ยถ้ามันฝืดอย่างนี้แล้วอะทุกคนต้องเติมเซรั่มนะคะสำหรับเนยเนี่ยไอตัวมิลานสถานทีเอ็กของ Meso Aesthetic เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ ซึมไวนะคะทุกคนมันจะเป็นแบบเซรั่มเนื้อใสๆนะคะ ซึ่งเนยเนี่ยก็เลยจะแบบเติมเจ้าตัวนี้นะคะเพราะเขาจะแบบเนื้อข้นกว่านะทุกคน นี่เติมอย่างนี้ไปได้เลย แล้วก็หมุนต่อ โหมดต่อไปที่จะใช้นะคะก็คือโหมด เอ็ม ซี นะคะทุกคนอันเนี้ยจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ เพิ่มแบบ volume ให้กับผิวนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะใช้คู่กับเนื้อครีมนะคะทุกคนซึ่งเนยจะเลือกเป็นมอยเจอไรเซอร์อันนี้ของ เอส ทู รา นะทุกคนมันจะได้แบบเออไม่ค่อยเปลืองนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบวนได้เรื่อยๆนะอย่างโหมดเมื่อกี้เซรั่มอะถ้าเราแบบใช้อันแรกไปแล้วมันซึมไวเห็นปะมันก็จะแบบหนืดๆนะคะทุกคนถ้าเลือกเนื้อเซรั่มให้มันแบบข้นขึ้นหรือว่าเนื้อครีมที่มันแบบข้นกำลังพอดีเนี่ยมันก็จะไม่เปลืองครีมนะคะทุกคนก็นี่เลยต่อไปนี่เราจะใช้เป็นอันนี้คู่กัน ตัวนี้เขาก็จะมีความเป็นเนื้อเจลอย่างนี้นะคะทุกคนเวลาแบบใช้ไปเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้รู้สึกหนักหน้าขนาดนั้นนะคะ อันนี้สามารถแบบใช้ตอนเช้าได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำให้ผิวได้แบบดีมากๆเนื้อบางเบานะคะ แล้วก็แบบเนี่ยให้ความชุ่มชื้นเนยใช้ตอนแบบไปเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ก็คือแบบดีเลยหน้าไม่แห้งเลยก็แนะนำนะคะทุกคนอันนี้เนยใช้มาตั้งแต่แบบต้นปีแล้วก็คือแบบยังให้แบบยืนหนึ่งอยู่นะทุกคนคือแบบดีมากๆเติมน้ำให้ผิวได้แบบชุ่มชื้นเลยทุกคนไปลอง เวลาที่เรากดไปเนี่ยเวลาเขาก็จะตั้งไว้แบบนี้ใช่ไหมคะทุกคนแต่มันยังจะไม่เริ่มนะมันจะเริ่มเมื่อตอนที่แบบเราเนี่ยสัมผัสผิวไปแล้วนะคะทุกคนซึ่งโหมดเนี่ยจะใช้วิธีแบบ แนบลงไปอย่างนี้แล้วก็ลากนะคะทุกคน นี่เลยเห็นปะมันก็จะแบบ ลากแล้วก็ค้างแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะช่วยแบบเออกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ มันจะทำให้ผิวเนี่ยเราแบบ เฮ้ย ดีขึ้น อย่างอันนี้นะคะ มันเป็นเนื้อเจลใช่ป่ะทุกคนเนยก็จะใช้แค่ประมาณแบบเอ่อเลเวลสองนะคะ เพราะมันจะแบบรู้สึกมากกว่าการใช้ครีมนะคะ เพราะเนื้อเจลเนี่ยมันจะแบบบางเบากว่าการแบบใช้เนื้อครีมที่มันเข้มข้นนะคะ ก็ถ้าใครแบบกลัวเจ็บเนยแนะนำให้ใช้แบบเนื้อครีมที่มันข้นๆไปเลย แต่เอาจริงๆมันไม่ได้เจ็บนะทุกคน อันนี้ก็แบบเออลากๆไปแบบนี้ ใต้คางก็สามารถทำได้นะคะ เป็นการแบบกระตุ้นคอลลาเจนไปเลยนี่ดู ชั้นเส้นคอเยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแบบดีขึ้นขนาดไหน อันนี้แบบ ใช้มา สักพักแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ เลิศอยู่นะตรงเหนียงอะไรแบบเนี้ย ไม่ค่อยแบบมีเลย เพราะว่ามันจะมีโหมดที่แบบช่วยยกกระชับด้วยนั่นก็คือโหมด Derma Shot นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็มาถึงโหมดนี้แล้วนะคะทุกคนนั่นก็คือโหมด Derma Shot นะคะทุกคนโหมดเนี้ยเขาจะช่วยเรื่องความยืดหยุ่นของผิวนะคะ แล้วก็กระตุ้นกล้ามเนื้อของผิวเนี่ยทำให้มันแบบเออผิวเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ ซึ่งโหมดเนี้ยเอาจริงเนยชอบมากๆเลยนะเนยรู้สึกว่าตรงแบบกระเปาะแก้มของเนยอะคือมันแบบไม่ค่อยมีเลยทุกคนไม่รู้ว่าแบบ เอ้ยมันแบบ จะช่วยได้เยอะขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะเอาจริงๆอะเนยก็แบบทำหน้ามาเยอะนะทุกคนพวกแบบเครื่องยกกระชับนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆพอใช้โหมดเนี้ยมาสักพักแล้วรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันแบบเนี่ยมันแบบไม่ค่อยมีจริงๆนะทุกคนก็คือแบบถ่ายรูปออกมามันก็คือแบบดีขึ้นแล้วก็ตรงเนี้ยแบบไม่ค่อยมีจริงๆนะทุกคนก็คือแบบแนะนำให้แบบไปลองแบบเออใช้โหมดนี้กันเยอะๆนะไม่ได้แบบใช้แต่โหมด booster กันนะทุกคนโหมดนี้ก็คือแบบดีมากๆเอาจริงๆอะก็ดีทุกโหมดนั่นแหละแต่ว่าเอาจริงๆก็แบบ ด้วยเรื่องอายุอานามนะคะทุกคนก็คือโหมดเนี้ยแอบแบบจึ้งใจนิดนึงนะคะทุกคนแบบชอบมากๆเลย ซึ่งโหมด Derma Shot นะคะเขาจะแนะนำให้เราใช้แบบเนื้อครีมที่มันเข้มข้นนะคะทุกคนปกติเนี่ยเนยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Sulwhasoo Concentrate Ginseng Rejuvenating Cream Rich นะคะ อันเนี้ยก็คือแบบมันข้นมากๆทุกคนใครที่เคยใช้อยู่แล้วก็น่าจะรู้นะคะ ว่าแบบ มันข้นมากจริงๆทุกคนมันแบบ หน้าติดหมอนอะทุกคนอันเนี้ยคือแบบดูดิเนื้อมันค่อนข้างที่จะแบบข้นมากๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนยจะใช้ตัวเนี้ยให้ดูแทนนะคะ ก็คือ Eucerin Epicerin นะคะ อันเนี้ยก็คือเป็นสกินแคร์ที่แบบเนยหยิบมาใช้ในช่วงนี้บ่อยเหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบเออจะมาใช้ให้ดู ซึ่งใครที่แบบรู้สึกว่าผิวไม่ละเอียดหรือว่าผิวไม่อิ่มฟูอ่ะก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบดีมากๆเนยใช้มาแบบสักพักแล้วรู้สึกว่าเออผิวอิ่มฟูแล้วก็เนียนละเอียดขึ้นมากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือแบบทำงานเยอะมากๆแล้วแบบรู้สึกผิวโทรมนะ พอหยิบตัวนี้ขึ้นมาใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันแบบดีขึ้นเลยนะคะ ทุกคนก็แนะนำเลยนะคะสกินแคร์ทั้งหมดในวันนี้ก็คือใช้จริงนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเอาจริงๆอะเนยแบบเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเปลี่ยนสกินแคร์ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ที่ใช้อะก็คืออันนี้เลยนะคะ เป็นแบบประมาณนี้ที่ใช้เลยเพราะว่า ติดใช้เครื่องนี้แล้วไงก็เลยแบบเออต้องใช้นะคะ ทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วไอ้โหมด Derma Shot เนี่ยอย่าลืมนะว่ามันต้องแบบเนื้อครีมที่เข้มข้นซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็สามารถใช้ได้นั่นแหละเนี่ยค่ะของ Eucerin เนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อ ประมาณนี้เลยมันจะได้แบบมันจะไม่ได้เออเข้มข้นเท่าซันวาซูนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเนยแบบลองซันวาซูให้ดูมันก็จะเป็น เนื้อประมาณนี้เห็นปะซันวาซูคือดูดิ ค่อนข้างที่แบบจะข้นมากๆนะคะ มันจะแบบ ไม่ซึมนะคะ แล้วก็สามารถแบบใช้ชีวิตต่อในตอนเช้าได้ยากมากๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าหน้ามันจะแบบ หนึบๆมาทุกคนรอแห้งก็น่าจะค่อนข้างนานนะคะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มโหมด Derma Shot กันเลย Derma Shot ก็จะเป็นสีนี้นะคะทุกคนมา โหมดนี้จะค่อนข้างรู้สึกกระตุกหน้านิดนึงนะคะ ให้หมุนสองรอบแล้วก็เปลี่ยนที่อย่างนี้ไปเลย มันจะแบบค่อนข้างจี๊ดๆอันเนี้ยเนยจะรู้สึกเหมือนตอนที่เออไปทำพวก Origio Waterformer อะไรประมาณนี้เลยทุกคนมันจะแบบนี่ทุกคนดูนะ มันจะทำให้แบบตากระตุกแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็นี่เลยนะคะทุกคนการไถเหนียง พอใช้เจ้าเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็อย่าลืมแบบเออใช้มือแบบนวดนวดให้ครีมเนี่ยมันแบบเออลงไปแล้วก็ไม่ลอยอยู่บนผิวนะคะ ทุกคนเราจะได้แบบเออใช้ชีวิตต่อได้เพราะเราแบบทาครีมลงไปแบบค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็จะแบบเออสบายหน้าขึ้นนะคะ อ่ะก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับเนยเนยว่าคุ้มเลยนะคะเพราะเนยได้แบบใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะ ถึงตอนแรกๆเนี่ยจะแบบซื้อมาแล้วก็ตั้งไว้เฉยๆนะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็คือใช้บ่อยมากๆนะคะ แล้วก็ชอบมากๆด้วยก็เลยแบบเออรู้สึกว่ามันคุ้มนะคะพอช่วยเรื่องผิวหลายๆด้านเลยก็สำหรับใครที่แบบอยากลองนะคะ ก็ลองชั่งใจดูว่าตัวเองน่ะเออมีเวลาใช้ไหมนะคะ เพราะว่าต่อให้มีตังค์แล้วแบบแบบวางน้องเขาไว้เฉยๆยังไงผิวมันก็ไม่ดีขึ้นนะทุกคนอันเนี้ยเออคือมันคือแบบเรื่องจริงๆอะว่าแบบเออถ้าคุณมีเวลาใช้อะมันจะทำให้หน้าเราอะดีขึ้นแน่นอนนะคะทุกคนก็เออค่าตัวของเขานะคะที่เนยได้มาจากที่นู่นไม่รู้บอกไปหรือยังนะคะก็ประมาณ สามแสนสามหมื่น วอนนะคะตก เจ็ดถึงแปดพัน นะคะแต่ว่าถ้า Official ในไทยตอนนี้นะเนยเห็นอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะทุกคนราคาแอบต่างกันเยอะอยู่นะก็ไปลองดูกันได้เลยแล้วก็ถ้าใครนะคะชอบหรือว่าอยากได้คลิปอะไรอีกนะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็สกินแคร์ที่เนยใช้นะคะก็คืออืมช่วงนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ลดริ้วรอยกระชับอะไรพวกนี้นะคะเพราะว่าเอาจริงๆเริ่มรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันแบบ มีความแบบแก่ขึ้นนิดนึงนะคะก็เลยแบบช่วงนี้จะใช้เป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากให้แนะนำอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยแล้วก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะทุกคนไม่รู้ว่าพูดรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องหรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยรีวิวอะไรแบบนี้เลยก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ